สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับ วันนี้จะไป preview ไปวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับสำหรับฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับ ไปดูเลยนะครับสามคู่จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณก่อนนะครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ครับที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะครับ เอาละครับสามคู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่แรกในเวลาตีสองครึ่งนะครับของยูโรปาลีกรอบคัดเลือกครับเป็นเกมระหว่างบราก้าจากโปรตุเกสครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างเซเวเต้ทีมจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับสำหรับทีมอย่างบราก้าครับสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปสามนัดเสมอไปหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าโอเคอยู่ทีเดียวนะครับแล้วก็สถิติในการเล่นในบ้านครับไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันครับบราก้าเป็นทีมที่ถือมีประสบการณ์สูงอยู่แล้วนะครับในการเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกครับแล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านด้วยนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมอย่างเซเวเต้ครับซึ่งห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปสามนัดแพ้ไปสองเกมนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าสามวันดีสี่วันไข้ครับไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะครับสถิติในการออกไปเยือนห้านัดหลังสุดชนะสามแล้วก็แพ้สองครับดังนั้นเกมนี้วัดที่ความแน่นอนครับทีมอย่างบราก้าด้วยประสบการณ์นะครับด้วยฟอร์มการเล่นในบ้านเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะสามารถเก็บเกมเล็กแรกไปก่อนได้สำเร็จแหละครับ มาถึงคู่ที่สองในคืนนี้นะครับ ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับดีนาโมมินนะครับทีมจากเบลารุสครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างลินคอนนะครับสำหรับดีนาโมมินนะครับผลงานห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับส่วนสถิติในการเล่นในบ้านนะครับไม่แพ้ใครทุกรายการมาสิบเจ็ดนัดติดต่อกันนะครับก็เรียกได้ว่าฟอร์มในบ้านร้อนแรงเหลือเกินนะครับส่วนสถิตินะครับหกนัดหลังสุดในการเล่นในบ้านตัวเองนะครับก็ชนะไปห้าแล้วก็เสมอไปหนึ่งครับเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยนะครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างลินคอนนะครับซึ่งสองเกมหลังสุดในการลงเล่นแพ้รวดทั้งสองนัดนะครับแล้วก็สองนัดหลังสุดโดนคู่แข่งยิงไปถึงเจ็ดลูกด้วยกันครับฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ดินาโมมินได้เล่นในบ้านด้วยเชื่อพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้แล้วก็ค่อยไปลุ้นประตูที่สองเอานะครับคู่นี้ชอบดินาโมมินนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับก็เป็นเกมระหว่างริเยกาครับทีมจากโครเอเชียวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างเอฟบอกทีมจากสวีเดนนะครับคู่นี้นะครับริเยกาห้านัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับส่วนสี่นัดหลังสุดในการเล่นในบ้านก็ชนะคู่แข่งรวดทั้งสี่เกมครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีครับเช่นเดียวกันนะครับทีมอย่าง เอฟ บอกผลงานแปดนัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปเจ็ดนัดแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับส่วนสามนัดหลังสุดในการออกไปเยือนครับชนะรวดเลยครับทั้งสามเกมครับคู่นี้ดีกับดีมาเจอกันน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้นะครับฟอร์มไม่ได้หนีกันมากครับดังนั้น เอฟ บอกบุกไปเยือนเกมนี้เชื่อว่าไม่น่าจะแพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้ดังนั้นเกมนี้เชียร์ เอฟ บอกไปดีกว่านะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับในยูโรปาลีกรอบคัดเลือกครับตีสองครึ่งครับให้เชียร์บราก้าครับตีหนึ่งสี่สิบห้าเชียร์ดินาโมมินแล้วก็ตีหนึ่งครับให้เชียร์ เอฟ บอกไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ